ไปนอนไม่บอก
และ
เป็นผัวเมียกันเหรองอนด้วย
ไม่ใช่เป็นผัว
สวัสดีครับตอตินะครับใส่ชุดอะไรอะเฟ
หนูใส่ชุดตุ๊กตา
อ้าว
แล้วแห่ ดูเกงในเหรอไอ้เก่งกล้า ไอ้เก่งกล้าอยากดูกางเกงในหนู
ไม่ได้ดูจะดูไปทำไมอะ ไม่รู้หรอกว่าใส่สีชมพู
เจ้าเฟ
และพี่โซสวัสดีค่ะ
ข้าเพิ่งกลับมา
ไปกัดเขาทำไมอะครับ
ข้ามาแตะพื้นโลก
แล้วไปกัดเขาทำไมอะครับ
ข้าจะถูกยึดนะ
มันกระทืบเก่งกล้าอุ๊ยอีกแล้วนะเจ้าเฟบอกกี่ครั้งแล้ว
แล้วทำเพื่อนหนู
อยู่ตลาดกลางเนี่ย
ทำเพื่อนหนูสลบเลย
อ้าวได้เฟเอาอีกแล้วใช่ไหม
ข้าจะอธิบายว่ามีคนไปถีบเพื่อนข้าก่อน
ว่าไงครับ
อยู่กับหนู
โอ้เสียงแบบ
สมควรโดนแล้ว บอกกี่ครั้งแล้ว
ไม่ดับก็ได้
หมาโง่บอย
ไม่ปล่อยมาทำเก่งกล้าก่อนทำไม ไม่ปล่อยมาทำเก่งกล้าก่อนเองช่วยไม่ได้
หนูกด quest เรียกเขาทั้งเมืองแล้วตอนนี้
แล้วไปกดทำไมล่ะ
จะมาอุ้มหนูตอนนี้ไม่ได้ปล่อย
จะอุ้มอ่ะไม่สนใจหรอก
ช่วยหนูด้วยหมอ ให้เวียนหัว ไอ้เก่งกล้าเวียนหัว
ก็ทำเก่งกล้าเองช่วยไม่ได้
ปล่อยหนูเวียนหัว
ดมยาดมไป
มึงจะปล่อยกูปะฮะ
ไม่ปล่อย
เก่งกล้าฮะ
ไม่ปล่อยเสียงใครเนี่ย เสียงแปลกๆแล้วนะเนี่ย
มึงจะปล่อยลูกกูปะกูบอก
มีร่างทรงมีร่างทรงเหรอ
ไอ้เหี้ยหมาเก่งกล้าไอ้เหี้ยหมาโง่
ทำไมพูดดูพูดจาอย่างนี้อย่าหวังว่าจะได้ปล่อย
กูเวียนหัวแล้วตอนเนี้ย
เวียนหัวไปเลย เป็นร่างทรงเหรอ
มึงโยกไม่หยุดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นร่างทรงใช่ไหมเนี่ย
หนูขอโทษบอยหนูพี่เก่งมากเลย บอยหนู มานี้หนูสิงร่างแล้วนะเมื่อกี้
วิญญาณแม่เหรอ
มานี้หนูโมโหแล้ว
แม่ตายแล้วเหรอ
มานี้ยังไม่ตาย
แล้วมาสิงร่างได้ไง
บอยหนูบอยหนู จะฟ้องพ่อคอยดู
ฟ้องไปเลยก็มาถีบคนอื่นก่อน
จะฟ้องพ่อ อยากกลับบ้าน
ตามคนอื่นก่อนช่วยไม่ได้
ปล่อยหนูหนูขอโทษหนูจะไม่ทำแล้ว
ขอโทษกี่รอบแล้ว
รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้าย
ถ้าครั้งหน้าทำอีกล่ะ
ถ้าครั้งหน้าทำอีกก็ฆ่าพี่เกดได้เลย
ไม่ได้สิจะมาฆ่าไอ้เกดได้ไงเกดไม่ได้ทำ
โอ้เหมือนพี่เกดไปเลย
เกี่ยวอะไรอะเกด
เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทหนู
ไม่เกี่ยว
เขาไปเลย ปล่อยหนู
ไม่ปล่อย ว่าไง
ไปไหนแล้ว
รอแป๊บนึง
โอเค
สั่งสอนเด็กน้อยอยู่
ได้เมื่อกี้ข้าเห็นแล้วว่าเขาเกเรใส่เจ้า
ใช่เลย
ทำเป็นปิดตาไม่เห็นแล้วกันนะ
ได้เลย จะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วปล่อยหนู
สาบานก่อน
สาบานที่ฟ้าผ่าตายเลย
ให้ไม่มีแฟนตลอดชาติเข้าใจไหม
ก็ได้ สาบาน ปล่อยหนูโหเวียนหัวแทบตาย
อ้าว
ไม่เมื่อกี้หนูสลับจอ
แน่ใจ
ใช่หนูสลับจอเมื่อกี้
โอเค
ป๊าป๊าหนูโดนหมาอุ้มตั้งนาน